สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำไข่ขยี้พริกน้ำปลาค่ะ ก็น้ำมันใส่ในกระทะนะคะ แล้วเราก็จะเอาไข่ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ใช้ไข่3ฟองค่ะ ไข่ไก่2นะคะ แล้วก็ไข่เป็ด1พอเราเอาไข่ใส่ไปแล้วเราก็ เคลียร์ไข่ค่ะ ทำให้ไข่สุกๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟกลางๆพอ ไข่ขยี้แล้วก็ ราดด้วยพริกน้ำปลานะคะ เพราะว่าไข่อันนี้ก็เป็นไข่ที่เราไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ เราใส่ไข่ลงไปเลย เดี๋ยวรอให้สุกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นหอมโรยค่ะ แล้วก็ชูพริกไทยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พอแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ก็เอาน้ำปลาใส่ไปค่ะ พริกน้ำปลานะคะ ใส่ปรุงรสค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เทใส่จานนะคะ นี่ค่ะ ไข่ขยี้นะคะ พริกน้ำปลานะคะของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพรช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ